ใช่ค่ะ
ท่านอุปมาให้เห็น
อ๋อถูกไฟไหม้เหรอคะอ๋อดิฉันจำ
นี่ก็ ใช่ตอถูกไฟไหม้ครับ ตอถูกไฟไหม้
เออจำผิด
นาง วานอนนี่นะครับไปนั่งอยู่บนที่ตอให้เทียบกันคือเทียบนางชนบทกัลยาณีกับนางฟ้ากับนางอัปสร
ค่ะ
ทีนี้ก็ทำให้ท่านคลายจาก นางชนบทกัลยาณีแต่เขาไปยึดติดนางฟ้า
ท่านก็มี ท่านก็ยังมีตัว ตัณหานะคะที่อยากจะได้พบนางอัปสรสวยๆไงคะแต่สุดท้ายท่านก็บรรลุใช่ไหมคะ
ใช่ทีนี้ท่านก็ อยากได้นางฟ้าอย่างนั้น พบคลายความยินดีพอใจในนางชนบทกัลยาณีแล้วนะครับทีนี้ก็เห็นนางฟ้าสวยกว่าก็อยากได้นางฟ้า ทีนี้พระเจ้าก็เลย หลอกล่อว่า ไม่ใช่หลอกล่อหรอกเป็นวิธีอุบายวิธีเป็นกุศโลบายวิธีแต่ว่าอยากจะได้จริงๆนะต้อง
นโยบาย ค่ะ
ประพฤติธรรมอย่างนี้นะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ เป็นกุศโลบาย ในที่สุดท่านกระทำอย่างนั้นท่านก็ได้สำเร็จ พอได้สำเร็จแล้วก็ไม่ต้องไปถามว่าอยากจะได้นางฟ้าหรือเปล่า อะไรหลายอย่างเนี่ยครับถ้าเราศึกษาเนี่ย บางที เป็นกุศโลบายของพุทธเจ้าบางทีก็เป็นพุทธเนรมิตบางทีก็เป็น อำนาจ ในการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้า หรือยกข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาเนี่ยบางครั้งมันต้อง อย่างที่เรียนก็คือว่าต้องมีการพิจารณาในแต่ละจุดแต่ละจุดบางทีเขากล่าวด้วยอำนาจของบุคคลประเภทหนึ่งที่ยินดีพอใจในเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรอย่างนี้นะฮะเพื่อจะชักนำชักจูงบุคคลที่มีจิตใจประเภทอย่างนั้นเขาก็จะสร้างเรื่องแต่ง คือเขียนอะไรข้อมูลอะไรให้มันเกิดความหวือหวา แบบเรียกว่าโอ้เกิด เป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ก็จะเป็นลักษณะจูงใจบุคคลผู้มีศรัทธาอีกประเภทหนึ่ง นะครับนี่บางอย่างเนี่ยเราต้องประมวลดูว่าตรงนั้นเนี่ย หลักความจริงเนี่ยหรือข้อมูลจริงๆที่พระองค์อยากจะให้ทราบที่เป็นอธิเปตะ หรืออธิปายัตโถ ความหมายที่ทรงประสงค์เอาตรงนั้นเนี่ยหมายถึงอะไร นะ บางทีมันก็หลายซับหลายซ้อนแบบนี้ จนท่านพระอานนท์ต้องกล่าวว่า นานานยปริปุณณัง สัตถุวจนัง นะคำสอนของพระศาสดาเนี่ยเต็มไปด้วยในที่หลากหลาย นานานยปริปุณณัง นะครับ แล้วก็อัฏฐธรรมะหรือว่าธรรมัตถเทศนาปฏิเวทคัมภีรัง สัพพสัตเตหิ สกาสกาภาษา นุรูปะมุปลักขณียสภาวังสัตถุวจนะ ท่านกล่าวไว้ ท่านยกมาอ้างที่มงคลทีปณีนะครับ นี้ยกมาจาก ที่ตรงไหนยกมาตอนที่มีการทำสังคายนานั่นแหละ ท่านก็กล่าวข้อมูลตรงนี้ เวลาที่ถูกท่านพระมหากัสสปะถามเกี่ยวกับเรื่องพระสูตรพระอภิธรรมนี่นะครับ ว่าท่านได้ฟังจากพุทธเจ้ามาอย่างจากตรงไหนที่ไหนอย่างไรพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ใครที่ไหน ที่เมืองอะไรทำนองนี้ ท่านก็อ้างคำตรงนี้ก่อนว่า ท่านเนี่ยเพียงแค่จำมานะ แล้วท่านก็เลยกล่าวเอวเมสุตังข้าพเจ้าฟังมาแล้วอย่างนี้ บ่งบอกให้รู้ว่าท่าน จำที่พระเจ้าทรง ตรัสบอกส่วนหนึ่งแล้วส่วนหนึ่งก็คือท่านไปเห็นจริงๆคือได้ไป ร่วมกับพระพุทธเจ้าจริงๆนะครับมันจะมีสองส่วนนะ ที่ท่านทรงจำไว้เนี่ยคือพระเจ้าไปแล้วเนี่ย ไม่นำพระอานนท์เป็นปัจจาสมณะไปด้วยเนี่ยก็ต้องมา แสดงธรรมให้แก่ท่าน ถ้าตรงไหนที่ท่านไปด้วยท่านก็ต้องได้ยินได้ฟังด้วยนะครับ ประสบด้วยตนเองเลย เพราะฉะนั้นในส่วนทุกส่วนที่เป็นอัฏฐธรรมเทศนาปฏิเวทะความลึกซึ้งสี่อย่างนี้นะครับคัมภีระสี่อย่าง บางทีเราต้องใช้วิจารณญาณพอสมควร นะครับเห็นข้อมูลตรงนั้นไปจะตัดสินตรงนั้นโดยตรงๆเนี่ยบางทีต้องดู บริบทดูอะไรหลายๆอย่าง นะครับ อย่างตรงในเรื่องของภพภูมินี่นะครับจริงๆถ้าเรา ขออนุญาตเรียนตรงนี้ว่าถ้าเราศึกษาเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรม แล้วก็เรื่องของบัญญัติสัตว์บุคคลเข้าไปด้วยมันก็จะเพิ่มความเข้าใจนะครับ เพราะว่าเวลาพูดถึงวิบาก หนึ่งส่วนหนึ่งจะเป็นปรมัตถ์โดยตรงเลย นะครับโลกียวิบาก32เจตสิก35กรรมชรูปหรือวิปากจิต36เจตสิก38กรรมชรูป ที่เป็นผลวิบากไอ้ตรงวิบากผลเนี่ย ท่านก็จะกล่าวถึงสองอย่างคือถ้าดูโดยปรมัตถ์ได้แก่ จิตเจตสิกรูปดังที่กล่าว แต่ถ้าโดยบัญญัติสัตว์บุคคลกำลังแสดงสัตว์บุคคลเข้าไปด้วย สัตว์บุคคลก็นับเอาจากอะไรนับเอาจากวิบากนั่นแหละ นับเอาจากปฏิสนธิจิต19เจตสิก35กรรมชรูป ทีนี้พอเป็นสัตว์บุคคล มันก็เกี่ยวกับภพภูมิ เกี่ยวกับสถานที่เกิดของสัตว์ นี้ก็เอาสมมติเอามนุษย์เป็นประจักษ์สำคัญเลยก็คือในมนุษย์ภูมิมนุษย์โลกนี้มันเห็นประจักษ์เราเห็นประจักษ์ ว่ามันมีสถานที่อยู่ของสัตว์บุคคลตรงนี้ เห็นได้ชัดเจนเลยเป็นมนุษย์เป็นมีสัตว์เดรัจฉานก็มี แต่ว่า กลุ่มบุคคลเราอื่นที่ตรงแสดงเนี่ย นั่นก็อาจจะ เห็นได้ยาก แต่ว่าต้องอาศัยตัวปรมัตถ์ตรงนี้นะ เป็นตัวแสดง คือปฏิสนธิจิตเจตสิกที่ประกอบกรรมชรูปเป็นตัวสัตว์บุคคลด้วยแล้วก็เป็นตัวภพภูมิด้วยบางทีนั่นกล่าว แล้วอาจารย์มีความเห็นอย่างไรครับใน ข้อตรงนี้ เกี่ยวกับ ภพภูมิของสัตว์ ในส่วนตรงนี้นี่เป็นส่วนที่สำคัญ นะ ส่วนที่สำคัญตรง กรรมวิบาก
อาจารย์สุรัตน์ต่อเลยครับอยากฟังอยู่ครับ
ก็ความรู้ก็น้อยนิดนะคะอาจารย์ก็ไม่กล้าแสดง มากนะคะก็รู้ตามที่ได้เรียนมาค่ะอาจารย์ เพียงแต่ว่าคิดว่าได้มาพบผู้รู้แล้วท่านเป็นผู้ที่อาจจะอ่านตำราคัมภีร์มามากกว่า อาจจะได้พบกับข้อความที่ถูกต้องตามพระไตรปิฎกอะค่ะก็เลย ถือโอกาสเรียนถามท่านเท่านั้นนะคะเราก็เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าบางเรื่องเราก็ไม่อาจตัดสินหรือรู้ได้ หรือเรายังอ่านไม่เจอความรู้นั้นใช่ไหมคะก็ไม่กล้ากล่าวหรือว่าไม่กล้าคิดเอง ส่วนที่เมื่อกี้ตั้งคำถามกับท่านอาจารย์ก็เพียงแต่คิดว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเผื่อท่านอาจารย์นิติได้เคยอ่านพบในคัมภีร์หรือในอรรถกถาเนี่ยค่ะจะได้ช่วยกัน ขยายความรู้ที่ถูกต้องตาม พระไตรปิฎกอะค่ะ มันเป็นแค่เคียงความคิดของตนเองว่ามันเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าจากความรู้ที่เราเคย เรียนมาค่ะความรู้ตามตำราใน อภิธรรมมัตตสังคหะนะคะเพราะว่าดิฉันก็ยังเป็นผู้ใหม่ นะคะในการท่องพระไตรปิฎก ในพระสูตรอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรืออย่างว่าพระวินัยอย่างเงี้ยเราก็รู้น้อยมากนะคะเพราะว่าเคยได้รับคำสอนจากครูบาอาจารย์ที่เป็นพระภิกษุอะค่ะ ท่านก็บอกว่าโยมไม่ควรจะไปรู้เรื่องพระวินัยเยอะมันอาจจะเป็นโทษ กับ อุบาสกอุบาสิกานะคะที่ไม่ใช่เป็น นักบวชเนี่ย แล้วพอรู้แล้วเนี่ย โยมเที่ยวไปเพ่งโทษพระ แต่พอมาภายหลังเนี่ย ก็มีพระอาจารย์ที่ท่านเห็นความสำคัญเนาะว่าอุบาสกอุบาสิกาก็ควรจะรู้พระธรรมวินัยของพระภิกษุในส่วนที่เราจะได้ไม่เบียดเบียน พระภิกษุทั้งหลายนะคะการที่เรารู้พระวินัยบ้างในบางข้อ ที่ถ้าเราจะต้องมีการเกี่ยวเนื่อง กับการถวาย ภัตตาหารหรืออะไรเงี้ยเราจะได้ไม่เบียดเบียนหรือจะได้ไม่พูดจา หรือให้ตั้งคำถามให้พระทำอะไรที่เบียดเบียนท่านอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็เห็นประโยชน์ของการที่จะศึกษาพระวินัยบ้าง แต่ถ้าเรื่องใดที่มันเกี่ยวข้องกับ พระสงฆ์จริงๆเนี่ย โยมก็ไม่ได้เข้าไปเรียนรู้อะค่ะ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะคะว่าในการศึกษาพระไตรปิฎกนะคะอาจารย์ คิดเห็นยังไงคะว่า อุบาสกอุบาสิกาควรเรียนพระวินัยอย่างนั้นไหมหรือว่า เรียนให้รู้เท่าพระภิกษุเลยไหมหรือเรียนเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับที่เราจะต้องเกี่ยวเนื่องปฏิสัมพันธ์กับพระภิกษุอะค่ะ
ครับก็ คือ ความรู้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ ดีนะครับ จะรู้อะไรก็แล้วแต่ รู้เพื่อจะปฏิบัติให้ถูกนะ
ค่ะ
ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับพระภิกษุ นะแน่นอนครับพระภิกษุเนี่ย จะท่านจะสละ เพศฆราวาสไปบวชอยู่เนี่ย แต่ท่านก็ต้องเกี่ยวข้องกับญาติโยมนะครับเกี่ยวข้องกับ อุบาสกอุบาสิกาผู้ที่ไม่ได้บวช เมื่อมีความเกี่ยวข้องเนี่ย ก็แน่นอนครับ การประพฤติปฏิบัติต่อกันระหว่าง บุคคลสองบุคคลคือบุคคลผู้เป็นนักบวชกับบุคคลผู้ไม่ได้บวชผู้ครองเรือนนี้ มันก็ต้องมีลักษณะการรู้ระเบียบข้อวัดประพฤติปฏิบัติหรือว่าข้ออะไรที่จะเป็นสิ่งที่เกื้อกูลสิ่งที่ไม่เกื้อกูลแก่กันเนี่ย
ใครเคย manifest แล้วไม่ได้ผล ที่คุณลองใช้สูตรลับ
ก็ต้องมีความรู้พอสมควรนะ เนี่ยโดยความรู้สึกของผมที่ผ่าน การบวชแล้วก็เรื่องราวของ เป็นคฤหัสถ์ เป็นฆราวาสเนี่ยนะ
เป็นคฤหัสถ์
โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยต้องรู้ครับ ต้องมีความรู้ความเข้าใจพอสมควรเลยคนที่เป็นคฤหัสถ์
อืม
เพื่อจะอะไรเพื่อจะได้เกื้อกูลแก่ท่านให้ท่านอยู่ในธรรมวินัยที่ถูกต้อง เพราะถ้าเราไม่รู้นะครับเราก็อาจจะกระทำ โดยความที่ไม่รู้นั่นแหละ กระทำโดยความไม่รู้นั่นแหละซึ่งจะเป็นเหตุให้ ท่าน เกิดความอึดอัดในการที่จะประพฤติในศีลในข้อวัดบางอย่าง คือบางที เราจะถวายให้ท่านอย่างง้นอย่างนี้เพื่อจะ อำนวยความสะดวกให้ท่านอย่างนี้นะอย่างง้นอย่างนี้ทีนี้เราไม่รู้ระเบียบวินัยของพระท่านรับอย่างนั้นนะท่านจะต้องเป็นอาบัติ บางทีเราพอเราไม่รู้เราก็อาจจะเกิด ความตะขิดตะขวงใจเอ๊ะทำไมเราถวายสิ่งนี้ท่านไม่รับ จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะท่านหยิ่งหรือเปล่า บางทีท่านรับไม่ได้อะมันเป็นทางพระวินัย ทีนี้ บางทีเราขยันขยอจะให้ท่านรับอ้าว กลายเป็นว่าท่านต้องละเมิดวินัย ในความไม่รู้ของเราเนี่ยบางทีมันก็ ทำให้ท่านลำบากส่วนหนึ่งและบางทีก็เป็นเหตุส่งเสริมให้เกิดการผิดพระวินัย แทนที่จะได้บุญกับ ไม่ได้บุญ อาจจะได้เป็นแค่ส่วนเล็กน้อย เนี่ยมันก็ต้องทราบทั้งสองฝ่าย นะครับ ในข้อสำคัญเลยนะครับก็คือถ้าเรื่องใดไม่ทราบแล้วมันเกี่ยวพันกันอยู่มันต้องมีปฏิสัมพันธ์กันอยู่เนี่ย โอ้ ไม่ได้ครับโดยหลักการต้องทราบต้องรู้ นี่เราก็รู้เพื่อปฏิบัติตนให้ถูกนั่นแหละเอาแค่นั้นนะไม่ต้องไป อาจจะไม่รู้ถึง เรื่องลึกอะไรมากมายทีนี้ ข้อสำคัญก็คือตัวพระภิกษุเองก็ต้อง เรียนรู้พอสมควรว่า กระทำหรือว่าประพฤติได้แค่ไหนอย่างไรนะครับ นะบางทีก็ต้องไม่แคร์ต่อความรู้สึกของโยมนะ เพราะว่าการรักษาธรรมพระวินัยเนี่ย ต้อง ยึดสจิตตะ สจิตตมนุรักขถะสจิตตมนุรักขตุ มนุรักขันตุ คือต้องรักษาสภาพจิตใจเขาต้องเองปฏิบัติให้ถูกต้องนะเหมือนกับท่านพระมหากัสสปะ ขับไล่นางฟ้า พวกเธอจะมาใส่บาตรแย่งคนจนได้ยังไงเอาหนีไปนะครับไล่หนีไปเลย นางฟ้าปลอมตัวมาทำกิจต่างๆมากวาดบริเวณมาตักน้ำจันน้ำใช้ไว้ให้ท่านเนี่ยนะครับ นางฟ้ารู้จักได้บุญนะคิดว่าอยากจะได้บุญ แต่ว่าท่านพระมหากัสสปะไล่ไป ไม่ได้เธอทำอย่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยวพวกธรรมกถึกพวกวินัยธรจะ กล่าวว่าโอ้ท่านพระมหากัสสปะมีนางฟ้าสวยงามเลยมาปฏิบัติอย่างนี้ ไม่ได้ นะครับไล่ไปเลยนางฟ้าเสียใจร้องไห้ ได้ยินถึงพระพุทธเจ้า นั้นได้ยินถึงพระพุทธเจ้าเลยพระพุทธเจ้าได้ยิน เนี่ยก็เลยมาตัดบอกว่าเรื่อง การรักษาธรรมวินัยการประพฤติเนี่ยเป็นหน้าที่ของ มหากัสสปะผู้เป็นบุตรของเรา เพราะนี้เธอขวนขวายในบุญน่ะถูกต้องแล้ว นะครับขวนขวายในบุญหน่อยเป็นเรื่องถูกต้อง แต่ว่ามันต้องทำให้ถูก ต้องทำให้ถูกนะ ขวนขวายในบุญเป็นเรื่องถูกแต่ต้องทำให้ถูก เธอจะมา จัดแจงโดยเป็นผู้หญิงมาจัดแจงให้ท่านอย่างนู้นอย่างนี้ เสร็จเลยครับ พระท่านก็ลำบากใจเอาผิดวินัย อยู่กับ หญิง2 ต่อ 2เนี่ย เป็นก็เรียกว่าอะไรภาษาชาวบ้านเป็นขี้ปากขี้นินทาของชาวบ้านได้ แม้ไม่ผิดนะครับ แต่ชาวบ้านก็เอาไปทุบทิศนินทาได้ ภิกษุวินัยธรก็จ้องอยู่แล้ว ท่านอยู่อย่างนั้นเนี่ยเป็นอาบัตินะ รับหูเป็นอะไรรับหูเป็น ถึง รับหูนี่ถึงสังฆาทิเศษ ถ้ารับตา รับตาเนี่ยไปจนถึงปราชิก อนิยตเนี่ยนะครับ อนิยต2เนี่ยประมาณนั้นแหละ คือข้อสิกขาบทที่ยังกำหนดไม่ได้ว่าจะเป็นอาบัติอะไร เนี่ยรับหูเนี่ยหมายความว่า คุยกันเนี่ยไม่ได้ยิน อาจจะคุยจีบกันก็ได้ แต่ไม่ได้ยินแต่ไม่รับตานะคือยังมองเห็นอยู่ นะครับมองเห็นอยู่แต่รับหูคือหูไม่ได้ยิน คนอยู่ไกลๆเนี่ยไม่ได้ยิน แต่ว่าตาเนี่ยยังมองเห็นอยู่เห็นว่าทำอะไรอยู่เนี่ย มันก็สามารถบ่งบอกได้ว่า ถ้าจะทำ อะไรกันนี่นะครับ ทางกายเนี่ย มันก็จะเห็นอยู่แต่หูเนี่ยไม่ได้ยินเนี่ยก็อาจจะพูด จีบพูดเกี่ยวได้เงี้ยก็เป็นอาบัติสังฆาทิเศษปรับถึง น่าจะถึงสังฆาทิเศษนะครับ แต่ถ้ารับตามองไม่เห็นเนี่ยปรับไปถึงอาบัติปาราชิกได้เลย เพราะว่ามองไม่เห็นเนี่ยทำอะไรกันก็ไม่เห็นอยู่แล้ว อย่างนี้ก็จะมีข้อว่าท่านรับอย่างไรก็ให้ปรับอย่างนั้น รับอย่างไรให้ปรับอย่างนั้น รับแก้ปาจิตตีก็ปาจิตตีสังฆาทิเศษก็สังฆาทิเศษปาราชิกก็ปาราชิก แต่ว่ามันต้องคนที่พูดความจริงนะครับต้องเป็นคนที่พูดความจริงถ้าพูดโกหกก็ปรับไม่ได้ เนี่ยตรงนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเราก็ต้องรู้เพื่อปฏิบัติให้ถูก ถ้าไม่รู้นี่ ปฏิบัติผิดก็ทำให้ท่านหนักใจอาจจะท่านก็ ตัวโยมนี่แหละจะหนักใจ เห็นว่าโอ้ ทำไมท่านยิงอย่างนั้นยิงอย่างนี้ หรือท่านไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรกับญาติโยมเลยตรงนี้บางทีท่านต้องรักษาวินัย เราต้องรู้ความพอเหมาะว่า เราทำได้แค่ไหนอย่างไร โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรี นะครับ แต่ผู้ชายก็อาจจะ ไม่เท่าไหร่ แต่ว่า ไม่มีเรื่องอะไรก็ ท่านก็ไม่สนทนากับญาติโยมนะครับเพราะว่าถ้าไม่เรื่องที่เป็นไปในเรื่องธรรมะแล้วเนี่ย การคุยเรื่องอย่างอื่นนี่ถือว่า ผิดเลยนะครับ ถือว่าไม่สมควรนะครับคือไม่สมควรที่ไหนก็ปรับอาบัติทุกกฎที่นั่นแหละ เพราะถ้ากล่าวสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยปุ๊บเนี่ยกลายเป็น ติรัจฉานกถาหรือว่า กถาวัตถุที่ไม่เหมาะสมแล้ว คุยเรื่อง การบ้านการเมืองเรื่อง ทำมาหากินเรื่องอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับบางทีไม่เรื่องธรรมวินัย นี่เป็นการแสดงธรรม ไม่เหมาะไม่สมควรก็ปรับอาบัติทุกกฎ นี่เราจะชวนท่านคุยเนี่ยบางทีมันก็ต้องดูว่า เป็นกถาวัตถุ เป็นการกล่าว เป็นคาถาที่ชักนำใน8อย่างหรือไม่นะครับ นะ วิราโคจะวิสัญโยโคสันตุตยปัจจโยปิจะ พูดถึงเรื่อง นำให้เกิดคลายจากกิเลสนะครับ ให้พลากออกจากกิเลส นะเป็นไปเพื่อความมักน้อยสันโดษไม่สั่งสม นะครับ เป็นไปเพื่อปรารภความเพียร นะครับ เป็นไปเพื่อความ อยู่ง่ายเลี้ยงง่าย นะครับ เป็นไปเพื่อไม่คลุกคลีนั่นเองครับ ต้องดูองค์ประกอบ ผู้เป็นคฤหัสถ์ก็ต้องเรียนรู้ เหมือนกัน นะถ้าเป็นประเภท ภัสสารามะภัสสารามโตภัสสารามาตา รามตา ยินดีในการพูดคุยอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับ ภัสสารามตาหรือว่า ภัสสาราโม นะครับยินดีในการพูดคุยสังคณิโก สังคณิกะสังคณิการามตา ตอนเป็นผู้ ยินดีในการละคนด้วยหมู่ไม่นะครับ ก็ไม่ได้ นะก็นั่นแหละครับเรียนรู้พอให้ได้รู้ นะครับได้ปฏิบัติได้ถูกต้อง มีอาจารย์เสริมไหมครับก็ขอเชิญนะครับ
นะ น่าจะ รู้กัน
วินิจฉัยนะครับผมก็จะ ในเบื้องต้นนี่นะครับ นะในคำว่าแผ่นดินสูบมันก็ นะครับหนึ่งก็คือเป็น แล้วก็คนตกไปก็จมทันที สมัยปัจจุบันนี้ก็ยังมี นะครับสมัยพุทธกาลเนี่ยก็คือออกจากบ้านก็เป็นป่าออกจากกุฏิก็เป็น ป่าและกุฏิเนี่ยนะครับก็อาจจะมีฝนตกดินเลนเป็นโคลนตมนะครับ คนตกลงไปตรงนั้นก็อาจจะดูดลงไปได้ นะครับ อันที่สองก็คือ ความหมายก็คือถูก ชาวพาราเหยียบ ย่ำจม ธรณี ถูกชาวพารา ถูกชาวบ้านเหยียบย่ำจมธรณี มันเป็นสำนวนพูด คือเขาทำร้ายจนเสียชีวิตนั่นนะครับคือเขายอมรับไม่ได้เหมือนกับคนที่มีธรรมกุศลรุนแรงในปัจจุบันนี้ เวลาจะไปทำแผนประทุษร้าย ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยโอ้ตำรวจต้อง มากันเยอะเลย เพื่ออะไร เพื่อป้องกันสหบาทาของประชาชนเนี่ย เพราะบุคคลนั้นทำกรรมที่มันหยาบช้า ที่ชาวบ้านเขารับไม่ได้ทำนองนี้ อ้าว ประชาทัณฑ์นะครับ นะนั่นเหยียบ นั่นแหละคือสำนวนคำว่าเหยียบจมธรณี นะ บางสิ่งบางอย่างนี่ครับอย่างสมัยปัจจุบันเนี่ยบางคนถ้าไปทำร้ายบุคคลผู้นี้สิ คนนั้นเนี่ย อาจจะต้อง ถูก เหยียบจมธรณีในที่นั้นเอง ถ้าบุคคลนั้นเป็นบุคคลที่สำคัญบุคคลที่ยิ่งใหญ่บุคคลที่บุคคลทั่วไปเขาให้ความเคารพนับถือทั้งหมด แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับบุคคลผู้ไปทำลาย มันเป็นสำนวน นะครับ แต่อันหนึ่งก็คือจมดินก็จมจริงๆนี่เลยครับ นะตรงนั้นอาจจะวิ่ง หนีไปด้วยความตกใจแล้วก็ไปตกลงไปในหลุมนั้นแล้วก็ดูดลงไป จมลงไป นะ เพราะว่า มันก็มีอยู่ไอ้เรื่องราวอย่างแบบลักษณะแบบนี้ แต่สำนวนอย่างที่เรียนตรงนั้นนะก็คือ
เป็น
เขาเหยียบย่ำจนจมธรณี อาจจะไม่ได้จมลงดินหรอก
มนุษย์ภูมิอยู่ 3G
เพราะอาศัยอกุศลกรรมตรงนั้นนะครับ
ภูมิ
อกุศลกรรม
4G
ทีนี้เรื่องภพภูมิอะไรต่างๆเนี่ย
ตอนนี้ 5G จะต้องสื่อ สามารถ
ก็มีคำที่แสดงมากมายปรากฏ
4G
ภพภูมิอย่างที่เรียน
2G
ก็คือว่าบุคคลจะ
ก็จะสื่อสารไปหา
ท่านบัญญัติภพภูมิเนี่ยบัญญัติตาม
จะสามารถ
ปฏิสนธิจิต
4G
คือวิบาก ไอ้วิบากนั้นมาจากอะไรมาจากกิเลสกับกรรม
คือเรา
ถ้าเป็นอกุศลกรรมวิบากที่เกิดจากอกุศลกรรม11หรืออกุศลกรรม12นะก็วิบากที่ทำหน้าที่ปฏิสนธิจิตได้ปฏิสนธิจิต1ดวงอุเบกขาสันติรณะอกุศลวิบาก1เจตสิกที่ประกอบ10แล้วก็กรรมชรูป นำปฏิสนธิในอบาย ทีนี้อบายภูมิเนี่ย แน่นอนว่า สัตว์เดรัจฉานเนี่ยเราเห็นเป็นประจักษ์ สัตว์เดรัจฉานเนี่ยเห็นเป็นประจักษ์